เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin ยังไงก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ หลายคนหลายท่านเข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยกัน ตอบช้าไปบ้าง ก็อย่าโกรธเคืองกันนะครับ อย่างที่ทราบกันดีอยู่ของครูโด่งก็จะทำงานประจำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันหนึ่งจะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องทักทายเข้ามาเป็นร้อยข้อความนะครับ บางข้อความก็ส่งมาเป็น บางไลน์ส่งมาเป็น10ภาพ20ภาพก็มานั่งดูทีละเหรียญละเหรียญละเหรียญแล้วก็นั่งอธิบายกันนะครับ ก็อยากให้ทำความเข้าใจเนาะแต่ก็จะพยายามตอบเพื่อนๆพี่ๆน้องให้ได้มากที่สุด คลิปนี้ EP นี้นะครับ บอกได้เลย ใครมีเหรียญ50 สตางค์โดยเฉพาะเหรียญ50 สตางค์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ปีพุทธศักราช 2523 เนี่ยเหรียญแบบเนี้ยหรือว่าใครจะเรียกกันว่าเหรียญรวงข้าวก็ได้ เนี่ยเหรียญแบบนี้ผลิตออกมาหลายร้อยล้านเหรียญนะ แล้วมีเหรียญที่เป็นเหรียญ error coin mint error ออกมาเยอะมากๆ เหรียญแบบนี้ ใครไม่ซื้อครูโด่งซื้อนะครับ เดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตนะ เอา ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวขอหยิบเหรียญก่อน นี่ปกติแล้วครูโด่งก็จะไม่นำออกมาจากตลับนะครับ เดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตนะครับ นี่เอาให้ดูชัดๆนะครับ นี่เดี๋ยวขยายภาพให้ดูอีกนิดนึงนะ นี่ เหรียญที่เห็นนะครับ ด้านซ้ายมือนี่เป็นเหรียญปกตินะครับ เนี่ย เหรียญนี้เป็นเหรียญปกตินะครับ แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญปั๊มซ้ำนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วตรงนี้ก็จะมีเป็นการปั๊มซ้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอักษรตัวหนังสือ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเหรียญนี้ดีกว่าจะได้ขยายเห็นชัดๆเนาะนี่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เนี่ย นี่เห็นไหมเห็นอย่างชัดเจนเลยเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะมีคำว่าประเทศไทยนี่ครับตรงนี้ประเทศไทยนะครับตรงนี้ก็จะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ลักษณะนี้นะครับถ้าในงานของครูโด่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องแม่พิมพ์เป็นลักษณะของการเขาเรียกว่า เครื่องเวลามันจะมีปั๊ม ศูนย์ใต้ล่างใช่ไหมแล้วพอขึ้นข้างบนเสร็จแล้วก็มันไม่อยู่ศูนย์ใต้บนนะแล้วก็ค่อยๆไหลมาเขาเรียกว่า cross head ไหลนะครับ หลายคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการก็อาจจะไม่ทราบนะครับแต่แบบนี้ถามว่าครูโด่งซื้อไหมครูโด่งซื้อนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูด้านหลังของเหรียญนะครับขออนุญาตจับเบาๆนะเพราะว่าถือว่าเป็นเหรียญ UNC เลยก็ได้เหรียญนี้ครูโด่งได้มาจากนักสะสมรุ่นใหญ่อยู่หนึ่งท่านนะครับท่านแบ่งมาให้โอ้โหก็ถือว่าโชคดีเลยเห็นไหมครับนี่พ.ศ. 2523 ตรงนี้รวงข้าวตรงนี้ก็รวงข้าวนะครับตรงนี้ก็ปั๊มซ้ำแล้วก็เป็นตำแหน่งเดียวกันองศาเดียวกันทั้งด้านหน้าแล้วด้านหลังนะครับ จะพยายามไม่ให้โดนนิ้วมือนะครับเนี่ยองศาเดียวกันเลยเนี่ยเหรียญแบบนี้หลายคนไม่เล่น แต่ครูโด่งเล่นนะครับก็ลองดูนะครับอย่างน้อย300 500เนี่ยได้แน่นอนแบบนี้นะครับแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญปกติแบบนี้ขออนุญาตยังไม่รับนะครับแบบนี้ของครูโด่งก็มีหลายสิบเหรียญเหมือนกัน เนี่ย นี่ครับผมคลิปนี้ EP นี้ก็ลองดูนะครับเผื่อเป็นประโยชน์ มีเรารับซื้อแน่นอนสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within.